มีซีเรียล ตอนนี้นี้อือหือ ฟังใครก็ตามไม่ได้
เฮ้ย ยกอะไรกับซีเรียลค่ะไปแล้ว
โอ้ย อะไรเนี่ย เดดพูลปะทะเบสอนิเมะสองพันสิบเก้า ขอยิ้มหน่อยนะ
เออ อยู่ไหนเบียจู
จริงอ่ะ
เฮ้ยอะไรเฮ้ย ปิกาจู
ไปแล้ว
อะไรเด้อ
เออมาเลยมัน
เข้ามาดิครับเข้ามาดิครับเป็นอะไรครับอะไร
อาจุอาจุมาได้อาจุ โอ้โหเวลาไปแล้ว
อ๋อ ปีดี กินน้ำนี่เอ้ยน้ำมันน้ำชาเขียวน้ำมันน้ำไม่หว่าขอลองกินก็แล้วกันนะ
ขอยิ้มหัว
อย่าไปเรื่องของแมว
ขอจับไปนิดหน่อยนะ
เฮ้ยยกอะไรวะเนี่ย
นิดเดียวเอง ยังอยู่ไหมจ้าสาวแต่เป็นเชื้อ
อย่าง เหรอ
อะไรเออ นี่
เฮ้ย
ตัวอะไรวิดีโอเกมขอตาแหวกๆก็เสียบหน่อย
อะไร นี่ไม่ใช่ที่ชาร์จมานี่เลยไปแล้วป้า
อ่า เอา เล่นเดียวเองนะ อะไรวะ วันนี้จะอยากมาเซ็นกับกระต่ายบิวหัวเขียวเอ้ย
นี่ชื่ออะไรกับนี่ฉัน
อะไร อะไร
นี่แน่
เอา เจ็บที่ตีนโอ้ไม่จุกก็ได้
ไปแล้ว
อะไร
เออ
เอ้ยแล้วหนึ่งวันนี้
เฮ้ย นี่
นางเคียงข้างพอดี
อะไรจ๊ะ นี
ยังไง
่
Ladies and gentlemen, we got him.
อ้าอ้อ
นี่
อะไร
มาได้หน่อย
หืม
ตั้งใจขอใจด้วยเย่
เออ
เพลงเด้งคืออ้าวอาวุธอะไรวะ ขอรักของยักษ์ไปก่อนก็แล้วกันนะ
เอ้ยยักษ์จริงๆยักษ์ก็ไม่ไหวก็แหกเลยยกได้ยังไงวะเด้อ จะลบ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 
ขอบใจนะที่สอนช่วยยกให้
จะลบเอ้ยอะไรวะเนี่ย
ไปแล้วนะ ขอบคุณมากเอา
ก็ขโมยเองวะเอ้ย
โห เดี๋ยวกระตุกตาได้ไหนน่ารักเลยวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวอะไร
ว้า
มือ
มันเรียบเจ็บมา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 เจ็บ
ดีก็ไม่ได้ต้องขีดจมูกอะไรวะเฮ้ยอย่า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 อีกด้วยชะอย่าอย่าทะเลาะกันเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรวะเนี่ย
ไม่ว่ากันไปนะ ไปนะ
มีฉันก็ไม่เท่
เว
สแมป
ฟ
มีหัวก็โดนเอียวเอียวก็เทเด้ เอาเนี่ยนะเดี๋ยวนะพดจบโดยก็ซับเมนปีบตะเพนไม่อะไรจะพูดไหม
นี่ชื่อนี่ไง
เอา มีชื่อเหรอ
ก็ชื่อแล้วด้วยดีดิ
โอ้โห โอ้นี่ทุบ
กัปตันอเมริกาเอง ถ้าใครที่จะดูดีพีตี้ชุดคอสเพลย์อะไรต่างๆ แล้วก็ ก็อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจ แล้วก็ยังคอมเมนต์มาด้านล่างจาก YouTube ด้วยสองช่องด้วย ทั้งนนท์ประวิทย์ทั้งดีพีตี้ อย่าลืมด้วยการติดตามทั้งสองช่องนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรมากแค่พูดกับกัปตันอเมริกาพูดไปอย่างนั้นแหละ